มาแป ใครจะมือแม่นกว่ากันให้มันรู้ไปมา
มาเลยจ้า จึ๊บมา
เออโอ้
ยังไม่ได้ โอ้
โอ
ยายแปรได้หนึ่งจ้ะ
้ คือเก่งแถวอะ แม่นมากเลย โอ้ยไม่แม่นเลย
เล็งด้วยนะเล็งด้วยนะ
หันหน้าหันหน้าสิพี่ไม่ค่อยเท่าไหร่ถ้าหันหลังสิพี่สู้ตายโอ้
โอเค
ได้อยู่ตัวเนี่ย
เจ้าอย่าประมาทแล้วเด้อลูกฟุกเล่าแม่นก็ลูกเก่งเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเจ้าศิษย์พี่
เอาแม่เธอเอาแม่ จ้า
เจ้าอย่ากดดันข่อย
ใครชนะจะได้ไปต่อนะคะ เดี๋ยวจะพาไปโยนงานใหม่นะคะใกล้จะถึงแล้ว
ไม่ได้กินดอกกันไปงานนังสัน เขากินเงินเบิด
โอเค
โยนเอาน้ำส้ม
ศิษย์น้องได้อีกหนึ่ง
โอ
จุ๊บโอ้ ศิษย์พี่ไม่รอช้า โอเค
อู้
อะไรก็เกิดขึ้นได้
โอ้ โอ
โอเค้ โอ้โห ใครสั่งสอนมาเก่งจังเลยศิษย์
คารวะท่านอาจารย์
เอาละ อาจารย์กำลังไปดังไฟงัวอยู่
โอเค
โอ้
ศิษย์น้องได้ไปอีกหนึ่ง
โห
งานนี้ไม่มีใครยอมใคร ศิษย์พี่จะตามศิษย์น้องทันหรือเปล่า
โอ
ศิษย์น้องได้ไปอีกหนึ่ง
้
อะไรจะแม่นขนาดนั้น
ป้า หุ้ย
โอ้
ห้วย
เหมือนจับวางอะค่ะโอ้โห ศิษย์น้อง
โอ้
โอเค
สิทธิพี่ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน
อย่าลีลานะศิษย์พี่ศิษย์ตามศิษย์น้องให้ทัน ชึบ ชึบ ฮึบ โอเคศิษย์น้องได้ไปอีกหนึ่งโอ้โหจะไม่มีที่วางแล้วนะศิษย์น้องอะไรจะเก่งขนาดนั้น โอ้ยศิษย์พี่ก็ไม่ใช่ย่อย เก่งมาก โอ้โห ศิษย์พี่อักหัวด้วย
อะไรก็เกิดขึ้นได้ บัดนี้แหละบัดเที่ยวสิกินเนี่ย
โอ้โห
อย่าประมาทซาดคุณนะ
โอ้โห
คารวะอาจารย์
เอา
โอ้โหเป็นคนมีสัมมาคารวะมากเลย
เอาปานแล้วคือได้หลายเต็มเบิดก้อนคอยแล้วตัวนั้น
อะไรก็เกิดขึ้นได้นะยังไม่จบเกม
โอ้
โอเค
ตั้ม
ตอนนี้ศิษย์น้องนำไปอยู่นะ โอ้โห้
โอ
ศิษย์พี่ตีเสมอได้โอ้โหอะไรจะขนาดนั้น
คารวะจารย์จ้า
โอ้โห ดีมากเลยค่ะเป็นคนมีสัมมาคารวะมากศิษย์น้องไป้อีกหนึ่ง
โอ ศิษย์น้องก็ไม่ยอม
โอ้โห ศิษย์พี่จะตามทันไหมเรามาลุ้นกัน มา ใจเย็น โอ้โหเสียวจังเลย เบาไปนิดค่ะ
โอ
โอ้
้
มาตัดสินที่ขวดนี้แหละแม่
เดี๋ยวก่อนนะคะ รอบตัดสินของเราเราจะนับก่อนว่าได้กี่ขวดมาเราจะได้รู้ว่าใครจะชนะยายแปรนับจ้ะ
หนึ่งสองสามสี่เก้าค่ะ
คนละเก้าค่ะ
ยายเลี่ยน
เก้าเหมือนกันใช่ไหมคะ
เก้าค่ะ
แสดงว่าใครได้ขวดนี้ชนะนะเรามาลุ้นกันสิทธิ์ยายแปรและลุ้นก่อนนะคะ
ค่ะ
มาเลยจ้าถ้ายายแปรเข้าชนะ ยายเลี่ยนเข้าชนะ
โอ้ ข่อยมาแล้วแล้วสิว่าบาทต่ำต่ำตะลำต่ำต่ำครับ
แต่ไปลุ้นรางวัลกันเลยค่ะ
มา
ขนาดนั้นสิพี่
ปอดสิพี่ข่อยแม่
อยากได้เท่าไหร่หมุนเอานะ
ค่ะ
มาเลยจ้า
เอาเรียนเอาอย่าให้อย่าให้พลาดอย่าให้พลาดพันมา
อืม พัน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 มาพันมาพันมา
เบรก
เอ้าข่อยบอกเบรกตั้งแต่หาลอยเนี่ยมันไม่จบ
มันบ่แมนดอก ข่อยว่าบ่แมน
มันเป็นอย่างมันคือไป
กรรมการบอกเบรกท่านทาซื่อๆ
ตี อุ้ย
เบรกแต่หาร้อยอยู่แปลว่ามาหอดหาสิบบอกเบรก
มันมาหาห้าสิบแหม่มันบ่มาหานี่
เป็น
แห้งๆ
แหม่
กรรมการไม่รีโมทตีมายายแปรค่ะ
กดเอากดเอาบ่ให้ได้ห้าร้อย
ไปแมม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 กดเล่นเล่นกดไว้พันพันพัน
พัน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 
ห้าร้อยไป
พัน
อีกนิดเดียวยายแปรไม่ต้องร้องนะคะมันตื่นเสียงยายแปรนี่แหละ
เปียงบ่ น่าสิให้ได้เนาะหมุน
ยายเลี่ยนครั้งสุดท้ายค่ะมา
จ้า
ห้าร้อยยังอยู่หนึ่งพันยังอยู่
พัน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 มาพันมา
เลี้ยน
ได้อีหลี ตึงตึงตุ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 งตังตึงตำตึงตึงตั้ม
ตึงตึงตะลึงตึงตึงละตะแลนแต้มแต้มตะแลมตึมตั้ม